อ่างั้นก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การ หมักสีปลาและทำให้สีปลาเต็มเร็วนะ ก็พอดีมีโอกาสได้นั่นพอดีนะครับ จะเป็นคอกเพาะปลาไม่ใช้ลายแดงนะ ตอนนี้ผมจะใช้ลายแดงแล้ว เพราะว่าผมเอามาฟอร์มแล้วครับ ผมจะเอาให้อาร์ทิเมียไม่ได้แล้ว แล้วลายแดงผมได้กลับมาขึ้นแล้วไง นี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่แน่คลิปต่อไปผมจะได้พูดเรื่องการอาหารปลามีอะไรมั่งแนะนำนะครับแต่เป็นห้วนๆนะผมได้ทำทุกอย่างอะไรแดงขึ้นผมยังเป่าที่เมียเลย แล้วพอดีวันนี้กะว่าจะลงสองคลิป ดันดัน ไม่คืนดื่มนั่นไปหน่อยเนี่ย ดัน ลบคลิปหมดเลยนะ ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วกด subscribe ด้วยนะคนที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะ นี่เราก็มาพูดเรื่องการดันเอ้ยดันน้ำแกะ กำลังดันน้ำปลามาพูดเรื่องดันน้ำแกะ เรามาพูดการหมักสีปลานะ ผมจะใช้ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย มีเพื่อนถามว่าปลาหางตกหายไหม หายหมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวตักให้ดู จะตักมันก็จะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยดูเว้ยค่อยดูคลิป นี่ผมจะใช้เป็นสีเสียดเขี้ยวนะ เดี๋ยวผมว่างๆนี่แดงเถือกเลย ปกติผมใช้ใบหูฟางแหละครับ แต่ว่านี่พอดีทำคลิปก็ลบก็เมื่อคืนพลาดลบคลิปเหมือนกันนะ ดูดูสีน้ำ โอ้ยโคตรปึกกับเพื่อน โคตรปึกอะครับ ดู เดี๋ยวเราจะไปคัดปลากัน ผมเตรียมน้ำก่อน โอ้โห สีแม่งสะใจเลย เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะคลิปไอ้สีเสียดสเกลเป็นไงนะ แต่ไอ้คลิป ที่ว่า ไอ้คนส่งไอ้คนที่ส่งมาให้ผมเนี่ย มันหาย เดี๋ยวใส่ขวดซอสบีบเดี๋ยวเว้ย ไม่ไหวเว้ยอย่างนี้เจ๊ง โอเค เดี๋ยวเราไปคัดปลาก่อนดีกว่า ถามว่าผมจะคัดปลาอะไรวันนี้มาดูกัน ผมจะคัดเป็น Red Copper นะ แล้วก็ปล่อยดันน้ำไปงั้นแหละ <laughs> ผมจะคัดเป็นคอกนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้นั่งกำลังแตกเลย เพิ่มซื้อใหม่ ดู ลายบานเลยเพื่อนๆ มันเริ่มกัดกันแล้วนะครับ ผมก็เลยเนี่ยผมจะดองไซส์ไว้นะ ปกติมันแยกได้นานแล้วแต่ว่าผมไม่แยก ผมจะคัดแต่ตัวผู้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ ตัวผู้ อ่านี่ตัวผู้ ตัวผู้ทั้งสองเลยไป ไปหมักสีกันเถอะพวกมึง อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าเวลาคัดปลาเนี่ยผมแนะนำให้ใส่น้ำแค่นี้นะ เนี่ยให้ปลามันไหลยิกยิกยิกพอ แต่ว่าปลาที่ว่าอยู่ในบ่อเงี้ยมันจะไม่ค่อยกัดกันหรอกครับ นี่ก็ผู้ นี่เมีย นี่ผู้ โอเค อ่ะผู้ทั้งคู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปพิสูจน์ให้ดีกว่าว่ามันจริงไหม ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน โอ้ผู้เยอะแท้ ว่าใส่ ใบชะพูแล้วได้ตัวผู้เยอะ นี่ เดี๋ยวผมขอตัวคัดก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูแป๊บนึง งั้นถ่ายด้วยคัดด้วยช้าแน่ เนี่ยเห็นไหมดูเข้าไป อ่านี่เราก็ได้แล้วนะ ได้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ที่สีใกล้ๆเต็มแล้ว เราจะต้องขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเริ่มกัดกัน ตัวเมียผมจะทิ้งไว้ในนี้เลยนะครับ ไม่ตัวผู้เมียไม่ต้องฟอร์มครับ เปลืองถัง เดี๋ยวย้ายน้ำหน่อย เมื่อไหร่จะมีตากล้องไม่รู้ผม <laughs> อ่ะ เราไปดูกัน นี่นะ ผมจะใส่ถังละตัวนะครับ เนี่ยใส่ไปเลย นี่ เดี๋ยวผมขอตัวใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะ อันนี้ผมก็ได้ใส่น้ำหมักเสร็จหมดแล้วนะ ผมจะหมักอย่างเงี้ยครับ เรามาพูดเรื่องการเปลี่ยนน้ำไปด้วยเลยนะ เราจะหมักอย่างเงี้ย สิบยี่สิบวัน แล้วเราดันน้ำทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีก้นก้นข้างข้างล่างครับ มันจะมีขี้อยู่เห็นไหม ดันน้ำผมจะใช้เป็นห้าหัวนะ ดันไปเนี่ย ดันไปเงี้ย ทิ้งไป สองนาทีสามนาทีครับ ขี้ออกหมดแน่นอน แล้วก็ เรื่องหมักสีจากปลาสีอย่างเงี้ยนะ จากสีอย่างเงี้ย สีไม่ค่อยเต็มเงี้ย ผมจะหมัก ประมาณเดือนหนึ่งครับ แล้วก็จะสีก็จะมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ นี่ สีมันจะมานี่เลย อันนี้แนวนี้ไอ้ฝั่งนี้เป็นกาแล็กซี่นะครับ ไม่ค่อยได้โพสเท่าไหร่ คู่ละห้าร้อยห้าสิบนะ ทักมาดูได้นะครับ มีอยู่ ยังพอมีแบ่งอยู่นะ แต่ว่าจะเป็นกลางเดือน กลางเดือนกับสิ้นเดือนนะน่าจะมีเยอะหน่อย เพราะตอนนี้ปลาผมก็ส่งจำนวนหมดเหมือนกัน เนี่ย สีก็จะเต็มเงี้ย ทำนะทำแบบนั้นอะประมาณสองรอบอะครับ นี่ อ่ะเพื่อนๆคนไหนสงสัยตรงไหนถามนะครับ เรื่องการ drop size นะ ผมก็จะ drop drop โอเคถือว่าโอเคแล้ว drop อะ ถามว่า drop size เพื่ออะไร อ่ะเรามาดูกัน สมมตินะอ่ะเรามาเปรียบเทียบตอนฟอง สมมุติว่าเราปลาเนี่ย หนึ่งเดือน เราอัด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 ให้มันใหญ่ แล้วทีนี้มันลอกมามันก็จะใสใช่ไหม มันใสปุ๊บ ทีนี้สีมันจะไหลเข้าเข้าช้าลงเพราะว่าตัวมันใหญ่เพื่อนๆเข้าใจไหม ที่ว่าผมบอกว่าเออเพื่อนไม่ต้องไปแยกเว้ย เราไอ้นั่นนะในนั้นนะเราเลี้ยงรวมเราแยกแค่ไอ้ปัว ไอ้ตัวที่ไม่ลอกออกที่เป็นสีครบนะเราไปดูตัวอย่างเลยว่ะ ผมนี่ด้วย อ่ะ ปลาที่ยังไงอ่ะ ไอ้พวกที่ไม่ลอกผมก็จะแยกออกมาเก็บไว้เป็นวัตถุดิบนะ เป็นวัตถุดิบยังไง นี่พวกตัวเมียกับพวกไม่พวกลอกใสเนี่ยผมยังยังไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเราจะไปทิ้งอีกทีหนึ่งอีกประมาณเดือนหนึ่งครับดูสีมันพวกเนี้ย เนี่ยนี่เราเก็บได้นี่ นี่เห็นไหม กล้องไม่โฟกัส เนี่ยพวกนี้เราจะเก็บไว้ เนี่ยครับตัวเมียพวกนี้นะ เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย โอกาสที่เราต้องทิ้งเยอะครับ เนี่ยฮะ นี่ พวกไม่ลอกผมก็ได้คัดมาเนี่ยผมตักก็คัดเนี่ยตักอย่างเงี้ยนะ ผมได้เจอไส้เหลือง ก็มันต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเอาผมเอา yellow ตีไว้ นี่ ปลาไส้เหลืองปลาไส้เหลืองเป็นไงนี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมไส้มันจะเหลืองเดี๋ยวหาไส้แดงให้เปรียบเทียบให้ดูจะจะไปดีกว่า นี่ไหนไส้แดง ขอไส้แดงหนึ่งตัวครับ เนี่ยไส้เหลืองกับไส้แดง ไส้เหลืองกับไส้แดงเป็นไง นี่ครับ เห็นไหมอีกตัวหนึ่งแดงแป๊ดเลยไส้ อีกตัวเหลือง ถ้าเกิดเรานี่ เห็นไหมเนี่ยเหลืองอันนี้เป็น yellow นะครับผมจะเก็บไว้เป็นวัตถุดิบแต่ไอแดงเนี่ยผมไม่ผมไม่เอานะเพราะว่าแดงผมถือว่าโอเคแล้ว ผมพอใจกับมันแล้ว วิธีการเปลี่ยนน้ำลูกปลาผมมีอยู่นะ นี่ไปเดี๋ยวไปดูในช่องได้ผมเลื่อนๆดู นี่ผมบนไว้แล้ว อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปมาอัปเดตให้ดูนะ ว่าเป็นแบบไหน คนรอบานเลย แต่ว่าแอบเปิดหัวคอกเล็กสวยๆไปแล้ว <laughs> โอเค งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ วิธีการดองไซปลาและหมักสีปลานะ